เวลาเด็กเด็กม.1 นะครับเจอโจทย์ที่แบบเป็นอย่างเงี้ยพี่ป๊อปอยากให้พวกเราอ่ะค่อยๆตั้งสติแล้วก็ทำข้างในให้เรียบร้อยก่อนอ่ะเรามาดูทีละก้อนก็เริ่มจากก้อนแรกเป็นค่าสัมบูรณ์พอพี่ป๊อปสังเกตว่าเอ้ยมันเป็นค่าสัมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยแล้วเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเวลาถอดค่าสัมบูรณ์ออกมามันจะต้องได้เลขที่เป็นบวกเพราะฉะนั้นถ้าพี่ป๊อปมองว่าเครื่องหมายลบตัวเนี้ยพี่ป๊อปละทิ้งเลยทุกคนโอเคไหมล่ะถ้าโอเครบกวนพิมพ์ให้ด้วยว่าโอเค เพราะว่าสุดท้ายแล้วถอดค่าสัมบูรณ์ออกมามันเป็นบวกไงเครื่องหมายลบตัวเนี้ยพี่ป๊อปก็เลยแบบโอเคขออนุญาตตัดทิ้งไปเลยจบ ถามว่าจริงๆมันถูกไหมมันก็ไม่ได้ถูกนะในแง่ของการแสดงวิธีทำแต่ว่าโอเคถอดออกมายังไงมันก็บวกอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาตัดเลขข้างในค่าสัมบูรณ์เนาะก็เราสังเกตว่า15โอเค15กับ25ก็แม่5ตัด5 3 5 5ครับแล้วก็3ตัดกับ12 3 1 3 3 4 12โอเค5คูณ4ได้20พี่ป๊อปก็ตอบเลย20ครับ แล้วก็ตัวนี้ เวลาพี่ป๊อปทำพี่ป๊อปก็จะแบบอย่างเงี้ยไว้กับตัวเองโอเคมองเป็นภาพเป็นก้อนไว้ว่าอ่ะตัวเนี้ยถอดได้4ครับผม แล้วก็สุดท้ายอย่าเพิ่งทำอะไรมากเดี๋ยวผิด3ลบด้วย5หนูติดนี่5คืนเข้าไป3ก็ติดนี่2ก็เป็นลบลบ2ครับ ทำงานให้เป็นระเบียบแบบนี้แล้วหนูจะทำถูกวันก่อนมีเด็กถามมาว่าเวลาเจออย่างเงี้ยทำยังไงก็ค่อยๆทำก็เลยถ่ายส่งให้เขาดูว่าค่อยๆทำแบบนี้ครับโอเค20บวกด้วย4ก็24ครับลบลบ2ก็บวก2ครับคำตอบข้อนี้ก็26โอเคตามนี้นะเด็กๆม.1 ฝึกเยอะๆครับ